สวัสดีค่ะย่าตาจากช่อง Boonta thasa thasa นะคะ วันนี้ก็จะพามาอัปเดตพืชต่างๆ ที่ย่าปักชำไว้หรือว่าปลูกไว้นะคะ อย่างต้นนี้ก็เป็นมะยงชิดนะคะ ปลูกมา 5 ปีแล้ว ย้ายอันนี้เป็นครั้งที่ 3 นะคะ ต่อไปเราก็ไปดูผักหวานป่า 3 ต้นที่ปลูกไว้นะ อันนี้ต้นที่ 1 ไม่ได้ดู 2 เดือนกว่า 3 เดือนแล้วนะคะ เนี่ยเขาแตกกิ่งกระโดงขึ้นมาสวยมากนะคะสำหรับต้นที่ 1 นะ เราก็ไปดูที่ต้นที่ 2 ต้นที่ 2 ยังไม่ได้แตกเลยนะคะเนี่ยแต่ว่าความต่างคือใบขนาดใหญ่ขึ้นลำต้นโตขึ้นนะคะ อันนี้เป็นต้นที่ 2 ส่วนต้นที่ 3 นะคะ โตช้ากว่าเพื่อนเลยนะ ใบโตขึ้นลำต้นตัวโตขึ้นนะ ส่วนอื่นก็ยังไม่แตกยอดไปไหนเลย อันนี้เป็นผักหวานป่า 3 ต้นนะ จะอยู่ร่มเป็นส่วนมากนะคะ เป็นร่มของบ้าน ตัวนี้ก็จะเป็นเกาลัดไทยย่าทดลองตอนดู แตกรากง่ายมากนะคะนี่ ที่ตอนพร้อมๆกันเนี่ยเขายังไม่ออกรากแต่เกาลัดไทยนี่ออกรากแล้วนะคะ เดี๋ยวย่าก็จะตัดเอาไปลงถุงแล้วนะ ส่วนขิงนะคะ ขิงที่ย่าเคยทำให้ดูนะคะ วันนี้เขาเริ่มจะแตกแล้วนะคะกำลังจะแตกหน่อนะย่ายังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะ เอาให้ดูใกล้ๆเลยนี่หน่อสองหน่อกำลังจะแตกขึ้นมาย่าก็จะไปเอาปุ๋ยมาใส่นะคะ ส่วนหอมแขกนะคะ ที่ใส่กระถางไว้3หัวเขาอยู่ในร่มนะคะ ใบก็เลยหักใบจะเลื้อยๆนะเนี่ยส่วนดาวเรืองที่ชำยอดไว้นะคะ อันนี้ย่าเอามาให้ชมกัน ก็ยังไม่นานนะคะ ยังไม่ถึง2อาทิตย์ด้วยซ้ำนะคะนี่สำหรับดาวเรือง แต่วันนี้ย่าจะมาเอาที่อยู่ในกระถางนะคะ ในถุงเราจะไม่เอานะ อันนี้เราถอนให้ดูกันเลยนะคะเนี่ยถอนขึ้นมาแล้วนะคะ เห็นไหมคะขาวๆ2รากเนี่ยเขาเพิ่งจะเริ่มแตกรากนะคะเนี่ยเพราะว่ายังไม่นานต่อไปเขาก็จะแตกรากเยอะขึ้นมาอีกนะ อันนี้สำหรับดาวเรืองที่เอายอดชำนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นผักชีฝรั่งหรือหอมใบเลื่อยนะ ซื้อมาจากตลาดตัดใบเข้าไปกิน แล้วก็เอาต้นเข้ามาปลูกไว้นะคะ ส่วนผักหวานต้นนี้ที่โน้มต้นให้ดูนะคะ ว่าให้เขาแตกต้นใหม่ขึ้นมา ตอนนี้เขาแตกขึ้นมา3ยอดแล้วนะย่าก็เลยปลดให้เขาตั้งขึ้นนะส่วนหน่อไม้ฝรั่งก็เอาจากกระถางนะคะ มาแยกใส่ถุงนะ ก็คงจะเลี้ยงไปอีกนานนะกว่าจะแตก ส่วนตัวนี้จะเป็นหอมแบ่งไปซื้อหอมที่มันเน่าที่เขาทิ้งแล้วในตลาดนะคะ เอามาผึ่งไว้ให้ส่วนที่มันเน่านะมันแห้ง แล้วก็ตัดใบตัดรากเดิมออกนะ แล้วก็เอามาปลูก นะย่าปลูกมาสักประมาณ2อาทิตย์กว่าๆแล้วนะ ก็เลยได้แกบในข้อไก่เอามาใส่ได้2วันนี้นะคะ ก็กำลังจะแตกยอดขึ้นมา ปลูกง่ายนะคะ หอมแบ่งเนี่ยเราไม่ต้องไปหาซื้อพันธุ์ที่อื่น เราซื้อมากิน เรากินใบ เราก็เอาหัวเข้ามาปลูกได้เลยนะคะสำหรับหอมแบ่งก็ใส่ปุ๋ยลงไปเดี๋ยวก็งามเอง ส่วนตัวนี้เป็นกุยช่าย เวลาตัดไปกินเราต้องตัดทั้งต้นนะคะ อันนี้ตัดไป1อาทิตย์ เขาก็จะแตกต้นใหม่ขึ้นมา ส่วนหอมเหลือง อันนี้เป็นหอมเหลืองที่ย่าเอาให้ดู ปลูกยังไม่ถึงอาทิตย์นะคะนี่ พอได้แกบในข้อไก่มาโรยนะ เขาก็แตกยอดขึ้นมาเลย ส่วนตัวนี้เป็นกุยช่ายที่อยู่ในกระถางนะคะนี่ ปลูกลงกระถางก็ปาดเอาไปกินเหมือนกันกำลังแตกขึ้นใหม่นะ ส่วนหอมเหลืองนะคะ อันนี้เป็นหอมเหลืองทั้งหมดนะ ได้1แปลงนะคะ นะก็ปลูกส่วนแปลงที่2นะ จะเป็นหัวเล็กๆนะย่าเอาหัวเล็กๆเอามาปลูก ก็ได้เป็น2แปลงพอดีนะคะสำหรับหอมเหลือง ปีหน้าก็คงจะมีพันธุ์หอมเหลืองเอาไว้ปลูกอีกเยอะนะ ให้ดูใกล้ๆนะคะนี่ เขาจะเติบโตเร็วมากนะคะ ยิ่งได้น้ำได้ปุ๋ยนะ อันนี้ แต่เมื่อกี้ช่วงเมื่อกี้นี้ฝนเขาตกชุกมากนะย่ากลัวเขาจะเน่า แต่ตอนนี้ไม่เน่าแล้วนะคะเนี่ย เอาให้ดูว่าเขาเติบโตได้เร็วแค่ไหนนะคะสำหรับหอมเหลืองเนี่ย โตเร็วมากค่ะ นี่ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นกวนอิมทองนะคะเนี่ย ย่าเอามาชำไว้ 3-4 กิ่งนะคะเนี่ยก็ติดหมดแล้วก็ชำใส่ถ้วยกาแฟนะ ตัวนี้ก็จะเป็นกวนอิมหยกนะคะเนี่ยสีเขียวนะ แล้วก็จะมีขิงกระชายนะคะที่ย่าปลูกไว้นะ